กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเอาสบายดีบ่าวแสนบ่าวเผย
สบายดีเนาะ
โดยเนาะสบายดีเนาะ
สบายด
ตอนีนี้ก็อยู่เฮือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะเจ้าเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็ทางบ่าวแสนเพิ่นก็มีเวียกกับแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นบ่มื้อนี้
แม่นมาอัปเดตมื้อนี้บ่ตายมาอัปเดตอันเรื่องเทต่อเสานั่นแหละเนาะ
โอ้ เจ้าเป็นจั่งใดซั้น
ต่อเสาแล้วก็ มื้อนี้เนาะเข้ามา เอาเงินให้แม่น้องเพชรพร้อม
โอ
เดินเรื่องที่ดินเฮ็ดใบตาดินขอบทอง
้ ที่ดินบ่
เพราะว่ามี FC เพิ่นเม้นมาหลายแล้วว่าแต่ว่าเพิ่นยังแบบบ่มั่นใจในเรื่องอันที่ของเพิ่นนี่นะ
โอ้แหละ
ที่ทางของแม่น้องเพชรนี่นะ
อันนี้บ่จังว่า บ่มีผู้ใดอยากช่วยแท้
แม่น
โอ้ยเนาะ
ย้อนว่าซี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
บัดนี้รีบมาซะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
<laughs>
คักบัดหยังบัดเนาะ
ก็เลยแบบว่ามาอยากให้มันแจ้งชี้แจงนะว่าให้มันชัดเจนว่าซั่นซะเนาะว่า อยากให้แม่น้องเพชรเพิ่นเดินเรื่องที่
ขอบทองเลย
ใบตาลินให้มันชัดเจนนะแล้วก็มีใบขอบทองมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
จ้า
อ่า
แพงบ่บ่เสีย
ตามที่ว่าถามแม่น้องเพชรเพิ่นน่ะเพิ่นว่า ประมาณ500,000เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ไป้ถามว่าคักมื้อนี้เพิ่นว่าสิขึ้นไปถามเบิ่งอยู่เพิ่นว่า
โอ
แต่ว่าทางบ่แสนก็ได้เอาเงินให้เพิ่นไป600,000เนาะเพื่อเมี้ยน้เพื่อว่าค่าอุปสมประสานเพิ่นน่ะนะ
โอ กะที่เหลือพี่ช่างเนาะ
แม่นเราบ่แน่นอนแน่เนาะก็เลยให้เพิ่นเพื่อเมี้ยนนะ
เจ้า ดีใจนำน้องเพิ่นจันสิได้แบบที่ดินที่ดอนเป็นมี
แม่
ใบที่ดินขอบทองเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
น โดย
บัดนี้ก็มีความมั่นใจขึ้นแล้วเอ้าผู้ใด บ่ทันมั่นใจก็มั่นใจแล้วก็มาได้อบาดนี้เนาะบ่พาวเด้มันแล้วกันเด้
เนาะอยากให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่านี่อยากให้มันแล้วมันทั่วได้เฮือนพี่น้องเพชรมาจั่งใดก็เห็นแต่เสาตั้งเพ้ออยู่พี่น้องเนาะ
แม่นๆ
จังกะเลอยู่เนาะโอ้ยว่าอยากให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ยอยากมายามใดก็เห็นเพิ่นนอนอยู่เรือนอยู่ชานใหม่เพิ่นนี่นะ
เจ้า แม่น นี่แหละ เจ้าแล้วก็อยากให้แม่ตู้แม่หยังมาอยู่นำกันเลยสินะ
แม่นผักเพิ่นได้ขายแล้วบ่ตายเอ้ย
เฮ้อได้ขายแล้วบ่น่ะ
แม่นไม่ค่าจองเลยเด้ฮะทางนั้นก็
โอ้เจ้า
<laughs>
บางคนยันว่าผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามาติดตามรับชมนำหลังเนาะพี่น้องหน้าเฮือนทางนี้เด้อเนาะทางนี้บ่แม่นทางนี้สิเป็น
งานมันก็ แม่ น
ข้าง
แม่น
ซะ
ก็งานมันในงานแก้งานพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องแก้ต่อสงต่อเสาแล้วมันก็เลย
แม่น ต่อเอาเสาก็ได้
มีปัญหาแหน่จักหน่อยนะก็เลยซักช้าเสียเวลาแหน่พี่น้องเอ้ย
เจ้า มันผิดตั้งแต่เริ่มต้นพุ่นหั้นนะมันเลยยากแน่
แม่นมีแต่เริ่มต้นมันก็เลยช้าพี่น้องเอ้ย
เจ้าไปซะเนาะจังซั่นเดี๋ยวบ่ต้าเข้าไปหาแม่น้องเพชรก่อนเด้อ
โดย
เจ้าเนาะ เอาสบายดีบ่จิต เอ็ดบ่ชังจะวอไซเวอยู่นั่น หนาวบ่ เนาะ ไปซะเนาะเข้าไปหาอันเอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องโดยเนาะ ทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ กาตอนนี้ก็อยู่เฮือนน้องน้ำเพชรแล้วเนาะอยู่บ้านแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยอุ้ยหมางามแท้นี่ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก โอ้ตุ๊กติ๊กโอ้ย โธ่ให้กูตูนเนาะพี่น้อง ว่ารถคู่ใจเพิ่นนี่ก็คือสิซ่อมได้แปลงได้ละบัดนี้ เอ้าสบายดีแม่สาวน้อย น้องน้ำเพชร สบายดีเนาะ เอาอีหละขนมนี่ ใช้น้องจกกับน้องนั่นบ่ได้มานำบ่
โดย
เอ้ย
เปิดดูอัน
เว้าจังได ฮะ
ก็ต้องขอบใจแล้ว
เออขอบใจเด้อเพิ่นว่ามายังเจ้าคือซบแดงเด้มื้อนี้ สิลักไปลิ้นบุญบ่นี่
บ่ได้แม่น
มันเป็นหยังฉัน
กินน้ำแดง
กินน้ำแดงโอ้ยันว่าราชติกที่รักไปลิ้นบุญนะ เป็นจังได๋คือบ่ใช่เกิบบ่ใช่หยังแน่
คือเทิง
อย่าน้ำหนาวสิอย่าสุไปลิ้นหลายได้ขี้ดินเบิ้งมือน่ะ นี่เบิ้งหลังมือน่ะนี่เห็นบ่นี่มันเริ่มสิเข้า เขียดน้อยสิเข้าไปอยู่ได้แล้วหั่นโอ้ย อาบอยู่บ่น้ำนะ
บ่ได้อาบน้ำมัน
เป็นจังได๋บ่ได้อาบน้ำจักมื้อแล้ว
อาบเมื่อวานนี้
โอ้อาบมื้อวานนี่แต่มื้อนี้ยังบ่ทันอาบ
บ่ได้อาบมื้อเดียว
โอ้ บ่ได้อาบมื้อเดียวนึง มื้อนี้สิอาบอยู่บ่มื้อนี้
มันหนาว
มันหนาวก็อาบแล้วมื้อวานนี่เจ้าอาบเลยบัดมื้อนี้เจ้ายังบ่ทันอาบ <laughs> มื้อนี้วันเสาร์เด้เนาะบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ มื้ออื่นกับวันอาทิตย์ก็บ่ได้ไปอีกมื้อฮื้อพุ่นเป็นจังได๋เขียนชื่อตัวเองเป็นแล้ว
ยัง
ยังอยู่ เป็นตัวหยังแน่แล้วฉัน
บ่วี
เป็นแต่ว่าวีนี่
โดยกระโดด
เอาบทกอไก่ด้วยจ้ะ
ง่าย
<laughs> กอไก่ก็ยังบ่ได้เป็นโอ้ยเนาะอีหล่าเอ้ยเอาตั้งใจเฮียนเด้อเนาะ เอาไปปั่นกันกินกับน้อง กินคนเดียวเป็นหวัดเป็นไข้เนาะ
ตอนเช้าวิ่ง
ฮะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าพุ ตอนเช้าเพิ่นว่า บืนมันดุมันก็เจิดลงมาพี่แล้วนี่ <laughs> เฮ้ยเนาะพี่น้องหนาวซ้ำโอ้ยเนาะบ่าวคำสองคำเพิ่น คู่หูเพิ่นเข้าไปพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะเอาสบายดีบ่ครับ <laughs> เนาะจังได๋ถามเนาะเอื้อยเพิ่นแล้วล่ะบ่โอ้จ้าจ้าเนาะ ก็แวะเวียน ลงมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยก็มานำกันกับทีมงานแหละเนาะ โอ้ตัวนี้สงสัยมันเค็มแล้วตัวนี้เอ้ยเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อเอ้ยเด้อจ้าจ้าเนาะตัวนี้ไม่ก่อนได้ฮดพักบ่
โดยแม่นแล้วหดผัก
เอาเลยเอาเลยเนาะฮดเลย
โดย
คือได้ยินข่าวว่าจังได๋มีคนจองแล้วบ่นี่
ฮะ
ได้ยินข่าวว่ามีคนจองแล้วบ่นี่
จองผักเนอะ โดย
โอ้ตัวใดเพิ่
งงหมด
นชื่อตัวใดน่ะ
ผักคะน้าและผักบงก็มันขี้ร้ายเพราะแต่ว่าใหญ่นะลกไปขายให้เพิ่นแล้วแหละ
อ๋อ พักคะน้านี่มัดนึงได้ใด
ก็บ่เคยขายจักเทื่อ
เอาในแต่เท่าใดน่ะเบิดนั่นจ้ะ
บ่รู้
แต่ฮู้แต่ว่าเพิ่นจองไว้เนาะ
โดย ว่าค่ะมันเพิ่นก็ถามอยู่ว่าใหญ่แล้วบ่วะ
แม่น
โดย
แบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อบ่เอ่ยนี่
บ่ได้ใส่ฝุ่นธรรมชาติ
ใส่แต่ มูลขี้ไก่เนาะ
โดย
ใส่แต่ขี้ไก่ขี้งัวพี่น้อง
ขี้ไก่ขี้แบ้ขี้งัว
ปอดใบเพิ่น
โดย
อุ้ยถ้าบ่ได้กินบ่กิโลแน่2ใบก็อิ่มพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะแบบนี้เฮาก็
โดย
ซอยกินได้เนาะ
โดยได้ฉันนี่ก็
ซอยลิกิน
โดย
แบบมันห่างสิได้อยู่ เราทกบ้งเป็นจังใดเนาะมันบ่มักดินดากจังซี่บ่นี่เนาะหรือว่ามันที่โพดบ่เจ้าวะ
มันถี่โพดนะโดยมันถี่โพดแล้วก็แบบดินมันแน่นเด้
โอ้มันที่
มันก็เลยบ่ใหญ่ มันแก่แล้วนี่ก็ได้นี่นะ
เนาะ
เพราะหว่านถี่โพด
มันขะแยแหละเนาะโอ้
โดยมันขะแยแล้วมีแต่หว่านใหม่และลกออกแล้วก็หว่านใหม่
อ่ะเนาะจังได๋ฮุดแล้วแล้วบ่หรือยังบ่
ยังบ่ทันแล้วหักโทษฉัน
เอ้ามันไม่ฮุดโลดเนาะ
โดย
ฮุดโลดฮุดโลด
โดย
กะฮุดไปนำถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี่ไปนำกันพี่น้องเอ้ย
โดยไปตักน้ำก่อน
ด้วยเนาะสินั่งเอาตักน้ำโลดสาธิ
โดย
ชวนนั่งเว้าอยู่นี่ว้ายมันค่ำแล้วแฮงหนาวซ้ำ
โดย
กะมื้อนี้กะ เข้ามา
ใจดื้อแท้เด้
อัปเดตเบิ่งเพราะว่ามื้อนั้นทาง อ้ายสร้างเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็ กำลังต่อศอกต่อเสาพี่น้องเอ้ยนี่ก็ต่อได้แล้วเนาะ ต่อไปแล้ว6ต้นพี่น้องเอ้ย บ่แล้วเอ้ย1 2 3 4 8เนาะต่อไปแล้ว8ต้นแต่ยังบ่ได้แกะแบบแกะหยังมันเนาะ โอ้ กะมื้ออื่นนี่เพิ่นสิได้มาแกะอยู่บ่หรือจังใดพี่น้อง ว่า แล้วก็มา เอาเงินเนาะมามอบเงินให้กับ ทางเอื้อยเพิ่น ไปแลนใบ ตาดินว่าซั่นไปแลนใบตาดิน ขอบทองเนาะเพราะว่ามี FC หลายๆท่านหลายๆคนเพิ่นก็ เป็นห่วงนะเป็นห่วงเรื่อง ที่ดินที่ดอนนั่นแหละว่า แบบย่านในอนาคตนะมันสิเกิดปัญหาว่าซั่นในการปลูกเฮือนสร้างศาลย่านได้ฮื้อได้ถอนบ่หรือว่าจังใดพี่น้อง บ่จังได๋บ่ได้มีแม่คานบ่เอ่ย
บ่
โอ้ยเนาะ
มีแต่หิ้วเอาได้
หิวเอา
โดยมาแล้ว
ไกลเติบบ่โอ้ยผู้ทะลุผู้
โดยจะลุกพอ
โอ้ยฉันว่าเฮ็ดนั่นหัวทะลุออกหันไข่อยู่ นี่โค้งเลย น้องน้ำเพชร คือบ่หิวเจ้าคือบ่ไปอันทยอยหิวมาให้แม่
มันหิ้วบ่ได้ดอก
ยังน้อยอยู่เนาะ
มันหนัก
ผู้ดีกระดูกแขวเอวหัก
โดย
เอ้าบัดนี้ไอ้ช่างเพิ่นบ่ทันได้มาผู้ใดเชิญนะ ขึ้นไปประช้างกันนั่น โอ้ย ขึ้นไปมุมสูง โอ้ยระวังเด้อ ระวังเด้อลมย่ำเอ้าเนาะบ่จิตเพิ่นขึ้นไปเช็คแล้วทั้งนั้นโอ้ย
โดย
เออ มื้อใดจะอันเพิ่นสิมาแกะแบบอีก
เป็นมื้อวันจันทร์เด้
โอ้มื้อ
เพราะว่าวันอาทิตย์เพิ่นก็เฮ็ดเวียกบ่ได้
โอ้เพิ่น
หยุดเด้
วันอาทิตย์นี่เพิ่นหยุดเวียกเพิ่นก็ได้เพิ่นก็เลยบ่ได้มา
โดยเพราะว่าเพิ่นถือศาสนาคริสต์เด้
เนาะ
วันอาทิตย์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกบ้าน
จ้าจ้า ก็เป็นจังได๋ซะอัน ราคาอันแล่นใบตาดินนะ500,000ใช่บ่
โดย เพิ่นว่าว่าประมาณ500,000 ทางพ่อบ้านเพิ่นเว้าหั้นนะแต่ว่าผู้ขายังบ่ได้ไปถามตัวจริง
เอา
โดย เว้าพอคร่าวๆนะ
ก็ พอข้าวเนาะ
โดยแม่นแล้ว
เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เพิ่นพักราชการเนาะ
โดย
เพิ่นหยุดงานนะก็พุ่นละเป็นมื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ยก็คือสิได้ คำตอบอยู่ดอก อ๋อโต ว่าขี้ไก่ใส่กับผักมันโลดเข้ากันคักปานหยังแล้วเด้นี่ บ่แม่น ขี้ไก่พันธุ์เขาซ้ำซะบ่นี่
ขี้ไก่ นั่นขี้ไก่ง่วง
ขี้แบ้นี่เห็นเขาเจ้าทุบซะก่อนเด้
ทุบกันบ่
ซำทุบนี่เขาว่างามไว้ขนาดเขาว่า
เห็นกันใส่เห็นแต่แบบนี้
เพราะว่า มันเป็นก้อนแข็งนะขี้แบ้นะ
เห็นเพิ่นหว่านอันใส่ผักเพิ่นก็มีแต่แนวนี้แหละ
จ้าจ้าจ้า
โดย
มันเป็น
มันก็คือว่าแหละคนละสูตร
คนละสูตรเนาะ
โดย สูตรไผสูตรมัน
เจ้า ให้เอื้อยเพิ่นไป เอาน้ำอีกสักก่อน โอ้เนาะพี่น้องเนาะโอ้บอน เอื้อยเพิ่นไปเอาน้ำก็ไกลเติบ ถ้าว่ามีประตูลวงมาพี่นะใครอยู่ เบิ่งดีกว่าบ่มีแม่คานพี่น้องเอ้ยหิวเอาว่าซั่น โธ่ เนาะโอ้ เอามาแล้ว เฮ็ดโอ้ยปวดเบิดแล้วอันกระดูกช่วงนี่พี่น้อง <laughs> อยู่ย่างเต้นเต้นเต้นเนาะเอาโดยสบายดีบ่จิตเจ้าเจ้าเจ้า <laughs> อ้าย
นมกับบรรดา
โอ้ซื้อนมกับขนมมาต้อนน้องพุ่นบ่
เป็นนี่ก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
คือกันอยู่เนาะพี่น้อง
ฮ่าโธ่ว่ะมีคนจองได้บ่จิตได้พักเพิ่นนี่
พักขนาดนี้บ่
แม่น พักปันยังวะมึงนี่ จำหาบใครดอกว่าสิมันคัดช่วงเด้เดี๋ยวนี้เนาะ อุ้ย
โดยเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
ใส่
บ่ฮดซุมื้อแม่นบ่
คันฮดตอนแรกน่ะก็ตอนเช้าบ่ได้ฮด
อันนี้คือตอนเช้าบ่ได้ฮดนี่เนาะ
โดยแม่นแหละตอนเช้าบ่ได้ฮด
โอ้ผักบุ้งนี่เป็นจังได๋เอ้ยผักบุ้งนี่
เนาะขย่อยเลยว่ะ
มัน โดย
มันทีได้
ว่านที่โพด
เนาะ โอ้
โดยแม่นแล้ว
น่ะ อันหมากพริกนี่เป็นหมากไว้อีหลีเนาะพริกอันนี้บ่เขาเจ้าเอิ้นหมากพริกซี่ผ้าอันบ่เนี่ย
โดย พริกแดงได้นี่
โอ้ยันว่าจอกหมากมันเขาเจ้า บ่สิเอิ้นหมากพริกซี่ผ้านั่นนะนี่พี่น้อง
พริกแดงที่ว่าอันนั้นเด้เพิ่นไปตำเฮ็ดยำเฮ็ดหยัง
นี่ เพิ่นซี่ หมาก น่ะสิสั้นขึ้นไปเทิงฟ้าผู้เห็นบ่นี่เนาะ
โดย โดยฮดถึกจิต
โอ้
โดยบ่ค่ะขอบใจหลายๆโดย
เฉพาะหลายๆคนจังเอิ้นว่าหมากพริกแดงพริกเขียวนี่ พริกชี้ฟ้าอีหลีได้บ่จิตนี่น่ะ
บ่
พริกชี้ฟ้าแม่นบ่
แม่น
ก็
พริกเขียวนะ
โดย
<laughs> แม่นโอ้ซี่ขึ้นเทิงฟ้าพุ่นเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่ามัน โดย
ก็เอิ้นหมากพริกชี้ฟ้าที่แล้ว
แต่ว่าเผ็ดคักแท้นี่น่ะ โดย
แดงเพชรคักมันหยังเนาะเอ้าบ่แม่นทางอ้ายช่างเพิ่นมาบ่
ไอ้ช่างมาช่างมาช่าง
โอ้ยเนาะเหยียบเลยที่
สร้างได้ใช่สิมาบ่มี
โดย
โอ้
ก็เป็นจั่งใดก็เอ่ยมื้อนี้คืออันน่ะนั่นบ่มีทางบ่แสนเพิ่นฝากเงินเพิ่นเอาเงินมาให้บ่
โอ๊ยโทษหลายๆเพิ่นว่า โดย โดยแม่นแล้วเพิ่นเอาเงินมาให้อันไปแล่นใบตาดิน
อืม
เอาเงินมาให้แล่นใบตาดินติ
โดยแม่นแล้ว
โอ้อ้าวอยู่ใกล้อยู่
เนาะ
โดยเพิ่นเอาเงิน
อัน ใบตาดินมื้อใดมื้อใด
โดยเพราะว่าสิไปถามเพิ่นว่าโทษพักเขาหยังแล้วหั้นนะ
ไกลบ่
ก็บ่ไกลปานใดอยู่เทิงนี่เฮือนเพิ่น
อื
โดยแต่ว่า
ม
ผู้ข้าคุยกับพ่อบ้านแล้วเพิ่นว่าประมาณ500,000แต่ว่าผู้ข้ายังบ่ได้ถามแบบชัดเจนหั้นนะ ก็คุยกับเพิ่นว่าประมาณซื่อๆแต่บ่ฮู้ว่าสิเบิดน้อยหรือเบิดหลายโดย
แม่นบางทีก็มันก็กลัวหันอยู่ก็มีเนาะหรือว่า
โอ้ใบตาดินขอบทองซ้ำเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดยเพิ่น
เพราะว่า หนึ่งมานี่เรามีแล้วเราก็ดีเดะเนาะ
แม่นๆก็สบาย
โดยเพราะว่าเฮาไปแล่นเองหั้นนะเพราะว่าคันเพิ่นลงมาเฮ็ดเองแล้วมันก็สิบ่เสียหลาย
นะอ๋อ อ๋อเนาะแล้วก็
โดย
ดินเอื้อยนี่เอื้อยจื้ออยู่บ่ว่ายาวเท่าใดกว้างเท่าใดอิหยัง
โดย
กว้างๆ
เสือ10 16คูณ 25โดยแม่นแล้ว
เอา16คูณ 25 จ้าๆเนาะ
โดยจื้ออยู่เพราะว่าเพิ่นมาวัดแทกนะเฮาก็ไปให้เพิ่น
โดย
โดย
อืม
ซะเนาะเดี๋ยวจั่งใดก็
โดย
บ่ต้าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะขึ้นไปเบิ่งทางนั้นก่อนสิให้บ่จิตเพิ่นอันนี้ท่าเนาะโดยสบายดีเด้อเด้อเนาะโดยสบายดี
โดย โดยสบายดี
เอ้าเนาะพี่น้องก็คือสิ
ว่า
โดย
ประมาณนี้ซิเนาะเอื้อยเนาะ
หนาวหั้นนะ
ก็มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเนาะ
มื้อนี้ โอ้ย อ้าวเป็นจั่งใดยังบ่ได้ขึ้นอาบน้ำอยู่บ่นี่หือ โอ้ย ยังบ่ได้ขึ้นอาบน้ำอาบในอยู่ สงสัยสิบ่อาบแท้ๆมื้อนี้เนาะ ตกลงสิบ่อาบอีหลีบ่มื้อนี้น่ะ อู้เจ้าเฮ็ดนั่งก็จอดอยู่เบิ่งนี่ไมค์ให้ก่อนเบิ่งสิถามก่อน ลงโรงเรียนนี่มีหมู่หลายอยู่บ่ หือ
มีหมู่สองคน
ไผ
กะหอม
กาหอม
โดย
แล้วก็กับไผ
มะลิ
มะลิ
โดย
กาหอมกะลิน้ำเพชรโอ้ มีแต่คนชื่อคือดาราแถวบ้านนี่ <laughs> อยู่ห้องเดียวกันเบิดบ่
โดย
บัดไอ้จกเด้จ้ะห้องใด
ห้องป.1
ไอ้จกอันใด
โดย
โอ้บัดเจ้าน่ะอยู่ห้องปเกียมบ่
ป.1
ป.1คือกัน
โดย
โอ้บัดไอ้จกเรียนเก่งบ่
เก่ง
เก่ง ยามอยากเรียนเก่งคือไอ้จกก็ ตั้งใจเรียนแหละ
อาโจ๊กก็บ่เก่งปานใด
บ่เก่งปานใดบ่
โดย
แล้วบัด ลงโรงเรียนนี่เพิ่นสอนวิชาหยังแหน่
หนังสือ
เรียนหนังสืออยู่น่ะ วิชาหยังแหน่ที่เพิ่นสอน บ่จื่อบ่
ตึก
หือ ภาษาลาวหลักๆเนาะ
โดยภาษาลาวบริ
เรียนภาษา
แล้วก็ บริษัท
คณิตศาสตร์
โดย
<laughs> บริษัทคณิตศาสตร์บัดศิลปะดนตรีเด้เพิ่นสอนอยู่บ่
โดย
โอ้แบบฮ้องเพลงจังซี่บ่
โดย
อ๋อแบบทางน้องเองก็ได้ฮ้องอยู่บ่
โดย
ฮ้องเพลงอย่างนี้เป็น
เพลงโรงเรียนโรงเรียนที่ครูสอน
โอ้เพลงโรงเรียนสอนอยู่
โดย
น้องร้องเป็นบ่
ร้องบ่เป็น
ร้องบ่เป็นโอ้ยบ่ได้จักดีเลยนี่
โดย
บ่แม่นบ่โรงเรียนของเฮาน่าอยู่ บ่แม่นบ่ <laughs> ได้ เนาะ
มีโรงเรียนโรงเรียนเหลือล้น
โอ้โรงเรียนชื่อนี้
โดยโรงเรียนโรงเรียนเหลือล้นแล้วต้องมาโรงเรียน
เอา โรงเรียนเรือล้น โรงเรียนนักเรียนทุกคนต้องมาโรงเรียนบ่ <laughs> โย่เนาะบ่าวบ่ได้เรียนนำน้องเนาะได้สิจัก
โรงเรียน
<laughs> เอ้ยเนาะหนาวๆนะนี่โอ้ยยังใช้เสื้อกันหนาวมื้อนั้นได้โตมื้อน่ะ
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึง
โดย
เป็นจังได๋ฮอทดอกลูกซอกลูกชิ้นเดี๋ยวนี้ได้กินดุอยู่บ่
ได้กิน
เอาได้กินอยู่
โดย
ไปซื้อกินโรงเรียนบ่
โดย
เพิ่นขายไม้นึงได้อยู่โรงเรียน
มันกีบ
พันกีบ
โดย
ขายถูกแท้
ในครูขาย
ในครูขายบ่
โดย
1,000มีจักลูก
อันหนึ่งไม่หนึ่ง
แม่นๆไม้นึงน่ะมันมีจักอัน
สอง มีอันหนึ่ง
อันนึงฮอทดอกอ๋อสำหรับลูกชิ้นนะจ๊ะ
มีสาม
มี3เนาะลูกชิ้นมี3ลูกฮอทดอกมีอันนึงโอ้1,000พี่น้องเอ้ยเฮ้ยบ่ตาก็เว้าหลายครั้ง
สองอันพันกี่สองอัน2,000
2อัน 2,000เบิ่งซะเนาะเดี๋ยวบ่าวสิ
โดย
สวยมือนึง เนาะ ฮู้อยู่บ่ว่าใบหยังนี่
ใบ4,000
ใบ 2,000
2,000
2,000 <laughs> ก็ได้
2,000 สองใบ4,000
เนาะถึงแล้วแล้วก็ได้สองมื้อ ซื้อมื้อนึงจักไม้
สอง
2ไม้
โดย
โอ้2ไม้เนาะ
2,000สิจงไว้
2,000ที่จงไว้
โดย
บัดใบนี้ได้เจ้าฮู้อยู่บ่
ใบ10,000
ใบ10 10,000นี่ได้จักไม้เอา
ได้หมดเลย
ได้เบิดเลย
โดย
โอ้ <laughs> เนาะ อันนี้ก็ 10,000 นี่ ได้ เว้าง่ายๆเนาะ ยอมมื้อละ ไม้สองไม้ก็ห้อยได้หลายมื้อเติบ 2-3 มื้อพุ่น นับแล้วบัดนี้ <laughs> เอาซะเนาะนบมือเอา เนาะ ปั่นไอ้จกเนาะพร้อมแหละเมื่อกะ
โดย
คนละไม้สองไม้ก็ว่าไปแหละ <laughs> ถ้าจะติ๊กบ่หรือว่าซบแตกบ่ หื
ซบแตก
ซบแตกซื่อโอ้ยเลียบ่จักบ่เลียบ่
เลีย
โอ้ บ่เลียได้น้อยๆมันเป็นสาวซบปืนเด้ เลียนี่แตกซบปืนไปเลยเด้น่ะ เอาซะจังซั่น บ่าวก็ขอตัวกลับแล้วมันหนาวแล้วพาเมื่ออาบน้ำกันแล้วเฮ้ยเนาะ เฮ็ดจังได๋บ่าวสิเมื่อเลย เฮ็ดจังได๋เนาะ สบายดีสบายนะ เนาะ <laughs> ฮะสบายพี่น้องเอ้ยไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าแล้วก็โดนเติบเลยได้แบบว่าแบบบ่ได้โอ้ได้ล้มกับน้องน้ำเพชรเพิ่นแบบ โตโตสินะ แต่ช่วงแต่บิดนี่โอ้เนาะได้ ลงมานี่ก็บ่พลาดแล้วทางน้องน้ำเพชรเพิ่น กะจังใดก็คือสิได้ขอตัวกลับแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนเด้อเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องเอ้ยท้ายคลิปนี้เองทางบ่าวต้าก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องไปบัดนี้เมื่อละ